การถ่ายทำภาพยนตร์แม้จะมีการวางแผนมาอย่างดีเพียงใด ความผิดพลาดที่ไม่มีใครคาดคิด ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นการลืมบทของนักแสดง อุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ในระหว่างการถ่ายทำหรือการแสดงผิดพลาดนอกบทของเหล่านักแสดง ถือเป็นสิ่งที่ใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในกองถ่าย แต่ก็มีอยู่หลายครั้งอีกเช่นกัน ที่ข้อผิดพลาดเหล่านั้นถูกแก้ไขสถานการณ์เอาไว้ได้อย่างทันท่วงที ด้วยความเป็นมืออาชีพ บวกกับประสบการณ์ของนักแสดง จนสามารถพลิกเทคแย่ๆ ให้กลายมาเป็นเทคที่ดีที่สุด รวมไปถึงตัวผู้กำกับเอง ที่กล้าเลือกเอาฉากผิดพลาดนั้นมาใส่ไว้ในภาพยนตร์ แถมหลายต่อหลายฉากนั้นก็ยังได้กลายมาเป็นฉากโปรดในตำนานของแฟนหนังหลายคนอีกด้วย Q-VOB คลิปนี้ครับ จะขอพาเพื่อนๆไปพบกับ สิบ ฉากเด็ด ที่เกิดจากความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจในระหว่างการถ่ายทำและถูกเลือกให้เข้าไปอยู่ในหนัง จนสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชมมามากมายจนถึงปัจจุบัน ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอแจ้งเตือนเอาไว้ว่า คลิปนี้อาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวบางส่วนของภาพยนตร์ หากเพื่อนๆอยากรับชมภาพยนตร์อย่างเต็มอรรถรสโดยไม่โดนสปอยเนื้อหาซะก่อน ก็สามารถแวะมาชมคลิปนี้ได้ในภายหลัง เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราตามไปดูกันเลยครับกับ Q-VOB สิบ ความผิดพลาดที่กลับกลายเป็นฉากเด็ด Missus Doubtfire ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
To put his family back together, Daniel Hillard needed a job.
หนึ่งในการ แสดงอันน่าประทับใจของนักแสดงผู้ล่วงลับอย่างโรบินวิลเลียมส์ที่ได้ฝากผลงานเอาไว้ในหนังครอบครัวอันแสนอบอุ่น กับบทบาทของคุณพ่อตกอับ ที่ถูกภรรยาฟ้องหย่า แถมยังเสียสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกๆไปครับ เขาเลยลงทุนปลอมตัวเป็นหญิงชราในชื่อของคุณนายดาวไฟเพื่อสมัครไปเป็นพี่เลี้ยงดูแลลูกๆของตัวเองซะเลย
Iphigenia Doubtfire.
และฉากผิดพลาดนอกบทที่ทีมงานไม่ได้คาดคิดเอาไว้ครับ ก็คือฉากที่คุณนายดาวไฟเอาหน้าทิ่มลงไปบนเค้กในตู้เย็น เพื่อปกปิดใบหน้าที่ยังไม่ได้แปลงโฉมเอาไว้ ให้ดูเสมือนว่าเธอกำลังพอกหน้าอยู่นั่นเองครับ
The water's boiling. Hello! I'm sorry to frighten you, dear. I must look like a yeti in this get.
แต่ด้วยความร้อนจากอุณหภูมิของไฟในฉาก ได้ทำให้ครีมเค้กบนหน้าของคุณนายดาวไฟเริ่มละลายไหลย้อยลงมาเรื่อยๆ จนหล่นลงไปในแก้วน้ำชา
Oh, there you go. You've got your cream and your sugar.
แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพของโรบินวิลเลียมส์เขาก็สามารถคิดบทพูดขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ยังคงสวมบทบาทของตัวเองต่อไปได้อย่างลื่นไหล และเป็นธรรมชาติ ซึ่งคาดว่าทางทีมงานได้มีการถ่ายทำเพิ่มเติมสำหรับช็อตที่ครีมหล่นลงไปในแก้วน้ำชาได้อย่างพอเหมาะพอเจาะ เพื่อนำมาตัดต่อเสริมเข้าไปอีกที ให้ฉากนี้ออกมาสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น จนได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งในฉากฮาสุดโด่งดัง ที่กลายเป็นที่จดจำของผู้ชมมาจนถึงทุกวันนี้ครับ Rain Man ปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปด
Raymond is your brother.
My brother? I, I don't have a brother.
ภาพยนตร์คุณภาพ การันตีสี่รางวัลใหญ่บนเวที Oscar อย่างรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ที่ดัสตินฮอฟแมนสามารถคว้ามาครองได้สำเร็จเป็นครั้งที่สอง กับบทบาทของเรมอน ชายออทิสติก ที่อยู่ดีๆ ก็มีน้องชายอย่างชาลีที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนโผล่เข้ามาในชีวิต รับบทโดยทอมครูซ และฉากที่เราจะมาพูดถึงกันนี้ครับ ก็คือฉากในตู้โทรศัพท์ ที่ชาลีกำลังยกหูโทรศัพท์คุยอยู่ โดยมีเรมอนพี่ชายออทิสติกเข้ามาแทรกยืนอยู่ในตู้โทรศัพท์ด้วย
Uh-oh, fart.
โดยดัสตินฮอฟแมนได้ผายลมออกมาขณะที่อยู่ในตู้โทรศัพท์แคบๆอย่างไม่ตั้งใจ จนทำให้นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างทอมครูซถึงกับต้องเอ่ยปากถาม
Fart.
Did you fart, Ray?
Fart.
ซึ่งทั้งสองคนก็ยังคงลื่นไหลไปตามบทโดยไม่มีการสั่งคัด แม้ว่าทอมครูซจะพยายามเปิดประตูเพื่อระบายกลิ่น ในขณะที่ดัสตินฮอฟแมนก็ยังคงสวมบทบาทตัวละครของตัวเองเอาไว้ได้เป็นอย่างดีครับ โดยดัสตินฮอฟแมนได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในภายหลังว่าฉากผายลมต่อหน้าทอมครูซในตู้โทรศัพท์ของเรื่องนี้ ถือเป็นหนึ่งในฉากโปรดในดวงใจที่เขาชื่นชอบมากที่สุดในบรรดาภาพยนตร์ทั้งหมดที่เขาเคยได้แสดงมา Titanic ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
Open your eyes.
แน่นอนว่ามีหลายฉากสุดคลาสสิกที่ตราตรึงใจแฟนหนังมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ กับมหากาพย์ความรักต่างชนชั้นบนเรือ Titanic ระหว่างแจ็คเด็กหนุ่มเร่ร่อน รับบทโดยลีโอนาร์โด ดิแคปริโอ ที่มาพบรักกับโรส สาวงามผู้สูงศักดิ์รับบทโดยเคท วินสเลต
It's quite proper,
ซึ่งหนึ่งในฉาก iconic อันโด่งดัง ที่เราจะหยิบมาพูดถึงกันก็คือ ฉากที่แจ็คนัดกับโรส ให้มาเป็นแบบวาดรูปในห้องตามลำพังเพียงสองต่อสอง โดยตามบทแล้วครับ แจ็คต้องบอกให้โรสไปนอนโพสท่าอยู่บนโซฟา แต่ด้วยความตื่นเต้นที่ลีโอนาร์โดเห็นนักแสดงสาวเปลือยหมดจดต่อหน้าต่อตาทำเอานักแสดงหนุ่มเจ้าบทบาทถึงกับพูดผิดพูดถูก บอกให้นางเอกสาวไปนอนบนเตียงแทนซะอย่างนั้น
Overrun the bed.
ก่อนจะพูดตะกุกตะกักแก้บทใหม่อย่างรวดเร็ว บอกให้โรสไปนอนบนโซฟาแทน ตามบทที่มันควรจะเป็น
The couch.
แต่ความผิดพลาดนี้กลับกลายเป็นที่ชื่นชอบของผู้กำกับอย่างเจมส์แคเมรอนเป็นอย่างมาก ด้วยความสมจริงทางการแสดงของคู่พระนาง โดยเฉพาะตัวพระเอกหนุ่มลีโอนาร์โด ที่ดูประหม่าได้อย่างเป็นธรรมชาติ จนเจมส์คาเมรอนเลือกที่จะบรรจุ take นี้เอาไว้ในภาพยนตร์ที่เราได้รับชมกันครับ
Overrun the bed. The couch.
Doctor Strangelove or How I Learned to Stop Worrying and Love the Bomb ปี พันเก้าร้อยหกสิบสี่ ภาพยนตร์ตลกร้ายที่เสียดสีการเมืองในยุคสงครามเย็นออกมาได้อย่างเจ็บแสบ จากฝีมือของผู้กำกับสุดเนียบอย่างสแตนลีย์ คูบริก และฉากผิดพลาดของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในระหว่างการถ่ายทำเมื่อจอร์จ ซี สกอตนักแสดงชายในบทของนายพลบัคเตอร์จิสันเดินสะดุดล้มในขณะที่เขากำลังโต้เถียงกับนักแสดงร่วมซีนอยู่ โดยที่เขายังคงพูดต่อไปแม้ว่าจะกลิ้งลงไปกองกับพื้นแล้วก็ตามครับ แถมยังลุกขึ้นมาแสดงต่อได้จนจบ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยความเข้าใจผิดของผู้กำกับจอมเทคยับอย่างคูบริก ที่เขาคิดว่านักแสดงตั้งใจแสดงออกมาแบบนั้น โดยที่ไม่ได้เอะใจว่า นั่นมันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจ ทำให้เขาเลือกเอาเทคนี้มาใส่ไว้ในภาพยนตร์ครับ ซึ่งภาพที่ปรากฏออกมาก็ไปกันได้ดีกับโทน comedy ของภาพยนตร์เรื่องนี้ Scent of a Woman ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ผลงานภาพยนตร์ดราม่าที่ส่งให้อัลปาชิโนคว้ารางวัล Oscar ตัวแรก ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปครองได้สำเร็จครับ จากบทบาทของแฟรงค์อดีตนายทหารอารมณ์ร้ายที่ประสบอุบัติเหตุจนต้องสูญเสียความสามารถในการมองเห็นไป ซึ่งอัลปาชิโนก็ได้ทำการค้นคว้าหาข้อมูลอย่างหนัก เพื่อเตรียมตัวสำหรับบทนี้ ทั้งยังมีการเข้าไปพูดคุย และศึกษาผู้คนในโรงเรียนของผู้พิการทางสายตา
Thumb to palm, index finger.
เขาพยายามทำให้ตัวเองเข้าถึงความรู้สึกของคนที่ไม่สามารถมองเห็นได้จริง ๆ โดยการไม่ใช้สายตาเพ่งเล็งไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือแม้แต่การไม่สบตากับคู่สนทนา และยังใช้ไม้เท้านำทางตลอดการถ่ายทำจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุเล็ก ๆ ขึ้นในขณะถ่ายทำฉากหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เมื่อแฟรงค์ผลุนพลันเดินข้ามถนนออกไปคนเดียว อย่างไม่เกรงกลัวรถราที่วิ่งกันอยู่ขวักไขว่บนท้องถนน จนเขาเดินไปชนกับถังขยะอีกฟากหนึ่งของถนนเข้าอย่างจังจนล้มลง โดยทั้งอัลปาชิโนและคริสโอดอนเนลซึ่งรับบทเป็นผู้ดูแลของแฟรงค์ต่างก็ยังคงสวมบทบาทตัวละครของตัวเองไปจนจบฉาก แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในบท ก็ทำให้ฉากนี้ออกมาดูสมจริง และช่วยเสริมเรื่องราวของภาพยนตร์ให้ออกมามีมิติมากยิ่งขึ้น
Shit! What's the matter with you, Colonel?
Star Wars Episode four A New Hope ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มหากาพย์ภาพยนตร์สงครามอวกาศอันโด่งดังของผู้กำกับจอร์จ ลูคัส ก็มีฉากผิดพลาดที่ได้กลายมาเป็นที่จดจำของผู้ชม เมื่อหนึ่งในทหารผู้น่าเกรงขามในชุดเกราะสีขาว อย่าง Stormtrooper เดินหัวโขกชนประตูอย่างจังจนหน้าหงาย เนื่องมาจากหมวกกันน็อกที่นักแสดงสวมใส่อยู่นั้น ได้บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็น จนทำให้เขากะระยะผิดพลาดไป ซึ่งฉากนี้ครับ ก็ได้กลายมาเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในหมู่แฟนหนัง จนต้องมีการใส่ sound effect การชนเพิ่มเข้าไปในฉากนี้สำหรับแผ่น ดี วี ดี ที่นำออกมาจำหน่ายใหม่ในปี สองพันสี่ นอกจากจะเพื่อเอาใจแฟนหนังแล้ว การเน้นฉากผิดพลาดในตำนานนี้ด้วยเสียง ก็ยังสามารถเรียกรอยยิ้มจากผู้ชมได้อีกด้วย The Princess Diaries ปี สองพันหนึ่ง
Mia Thermopolis had it all, but only in her dreams.
ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ผลงานการแสดงหนังเรื่องแรกของแอน แฮทเวย์ที่แจ้งเกิดให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตกในบทของมีอาเด็กสาวแว่นหนาหัวฟูสุดซุ่มซ่ามกลายมาเป็นเจ้าหญิงรัชทายาทในชั่วพริบตา ซึ่งฉากผิดพลาดของหนังเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในระหว่างการถ่ายทำฉากที่มีอากำลังพูดคุยกับเพื่อนสาวและก้าวเดินขึ้นไปบนอัฒจันทร์ แอนก้าวพลาดจนลื่นก้นกระแทกลงบนที่นั่งของอัฒจันทร์อย่างแรงจนเพื่อนนักแสดงที่เข้าฉากอยู่ด้วยกันต้องรีบปรีเข้ามาสอบถามถึงอาการและด้วยความที่เป็นมืออาชีพของนักแสดงสาวเธอจึงหัวเราะเสียงดังและตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรและสวมบทบาทการแสดงของเธอต่อไป แน่นอนครับว่าผู้กำกับของเรื่องอย่างแกรี่มาเชลเขาชื่นชอบฉากนี้เอามากๆพร้อมกับชื่นชมการแสดงของแอนแฮทเวย์ว่าได้แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมและเข้าถึงบทบาทเด็กสาวซุ่มซ่ามได้อย่างเป็นธรรมชาติจนไม่พลาดที่จะนำเทคนี้มาใส่เอาไว้ในภาพยนตร์ที่เราได้รับชมกันครับ
Number one. Are you okay?
The Outsiders ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม
I bet they're looking for us.
This is our territory.
ภาพยนตร์อาชญากรรมดราม่าเข้มข้นเรื่องราวความขัดแย้งของวัยรุ่นสองแก๊งในเมืองชนบทผลงานของผู้กำกับระดับตำนานอย่างฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลา แต่ฉากผิดพลาดฉากนี้ก็ได้ช่วยสร้างสีสันไม่ให้ผู้ชมต้องตึงเครียดจนเกินไป โดยเป็นฉากที่ดาวลัสที่รับบทโดยแมตต์ ดิลลอนเข้ามานั่งในโรงหนังและพยายามยกขาขึ้นไปพาดเก้าอี้ด้านหน้าแต่ก็ดันพลาดท่าตกเก้าอี้ไปโดยไม่ตั้งใจครับ และก็ได้ทำเอานักแสดงเพื่อนร่วมฉากที่นั่งอยู่ข้างๆกลั้นเสียงหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าซีโทมัสโฮเวลนักแสดงนำชายอีกคนได้เหลือบหันมามองกล้องเพื่อดูว่าผู้กำกับจะสั่งคัดเพื่อถ่ายทำใหม่หรือไม่ แต่เมื่อไร้ซึ่งสัญญาณใดๆจากผู้กำกับพวกเขาจึงต้องเดินหน้าแสดงกันต่อไปครับ โดยบทหนักที่สุดก็มาตกอยู่ที่นักแสดงสาวไดแอนเลนที่ต้องฝืนกลั้นหัวเราะเอาไว้ในขณะที่แมตต์ดิลลอนก็ลุกกลับขึ้นมาแสดงต่อคู่กับเธอราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น
This is your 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 real red hair, huh?
Oh, cut it out, Dale.
If this is the same red hair that you have on your uh, your your, your these eyebrows here, is it?
How the Grinch Stole Christmas ปี สองพัน ภาพยนตร์คอมเมดี้แฟนตาซีกับบทบาทการแสดงแนวถนัดของจิมแคร์รีในบทของกรินช์สิ่งมีชีวิตตัวสีเขียวที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและแสนเกลียดชังความรื่นเริงของผู้คนที่เฉลิมฉลองกันอย่างเอิกเกริกในเทศกาลวันคริสต์มาส โดยในฉากผิดพลาดอันน่าทึ่งของเรื่องนี้ครับ เป็นฉากที่จิมแคร์รีดึงผ้าปูโต๊ะออกมาอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่มีจานชามข้าวของวางอยู่มากมาย โดยที่ข้าวของบนโต๊ะทุกชิ้นยังคงตั้งอยู่ที่เดิมได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้คนทั่วไปต้องใช้เวลาในการฝึกฝนอย่างหนักมาก เพื่อจะทำให้สำเร็จได้สมบูรณ์แบบอย่างนี้ แต่น่าเสียดายที่นั่นไม่ใช่สิ่งที่บทของหนังเรื่องนี้ได้เขียนเอาไว้ครับ จิมแคร์รีจึงต้องวิ่งกลับเข้าไปปัดข้าวของลงจากโต๊ะให้หมด ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการสะบัดโต๊ะคว่ำลงกับพื้น เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่บนโต๊ะอีก กลายเป็นฉากผิดพลาดที่กลับเรียกเสียงฮาจากผู้ชมได้มากกว่าเดิม อย่างไม่ตั้งใจครับ The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring ปี สองพันหนึ่ง ปฐมบทของภาพยนตร์ไตรภาค มหากาพย์ศึกชิงแหวนที่ผู้คนทั่วโลกหลงรักเรื่องนี้ครับ ก็มีฉากผิดพลาดระหว่างการถ่ายทำเกิดขึ้นอยู่เช่นกัน และฉากที่ว่านั้นก็คือฉากที่เอียนแมคเคลเลนในบทของพ่อมดแกนดอฟเดินทางมาที่กระท่อมของฮอบบิทซึ่งมีเพดานเตี้ยกว่าความสูงของมนุษย์ปกติ แม้ว่าเขาจะพยายามระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างดีในตอนแรก แต่ก็ดูเหมือนว่านั่นจะยังไม่เพียงพอครับ เมื่อแกนดอฟเริ่มลืมตัวว่าเขากำลังอยู่ในกระท่อมจิ๋วจนเดินถอยหลังไปชนกับโคมไฟที่ห้อยต่ำลงมา ก่อนจะหันหน้ามาหัวโขกเข้ากับคานไม้อย่างแรง จนเขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดครับ แต่ด้วยความเป็นนักแสดงมืออาชีพ เขาก็รีบเก็บอาการไว้อย่างรวดเร็ว และทำการแสดงต่อไปอย่างไม่มีสะดุด สร้างความประทับใจให้กับผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสันเป็นอย่างมาก จนเขาได้เลือกเทคนี้มาใช้ในฉากของภาพยนตร์ที่เราได้รับชมกัน และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือ Q-VOB สิบ ความผิดพลาดที่กลับกลายเป็นฉากเด็ด ที่ได้คัดสรรมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบในฉากไหนเป็นพิเศษ หรืออยากจะแนะนำฉากผิดพลาดของภาพยนตร์เรื่องอื่นๆเพิ่มเติม ก็พิมพ์กันมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจคอหนังทุกคนไม่มากก็น้อย ชมคลิปนี้แล้วเป็นกำลังใจให้กับ Q-VOB ด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
One drop of tea. Would you like another one? Oh, there you go. <laughs> Oh, as you can see, I can't stay with you, dear. I'm melting like a snow cone in Phoenix. There we go again. I'll go get Danny, all right? He'll be right with